สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ ก้อย อรัชพรโพสต์ถึงนิกกี้ครั้งแรกหลังเลิกรากัน ฝ่ายชายตอบกลับประโยคเด็ด เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ปิดฉากรักสามปีประกาศเลิกรากันอย่างเป็นทางการไปแล้วก่อนหน้านี้สำหรับคู่รักดาราดัง นิกกี้ ณฉัตรและก้อย อรัชพร ที่ออกมาแถลงเลิกกันเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เหตุเพราะนิสัยที่ปรับจูนเข้ากันไม่ได้ ยืนยันไม่มีมือที่สามและจบลงด้วยดี ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ โดยทั้งคู่ประกาศชัดเจนผ่านช่อง YouTube ของนิกกี้ ณฉัตร ซึ่งมีโกบอยผู้จัดการของนิกกี้ และผู้ใหญ่ที่ทั้งคู่นับถือ เป็นผู้ถามคำถามอยู่หลังกล้อง ทั้งคู่เผยสาเหตุว่าเราลองใช้ชีวิตด้วยกัน เราไม่ได้สื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่แรก ทำให้ปัญหามันมีขึ้นเรื่อยๆ มีจุดยืนความคิดที่ต่างกัน ตอนที่เลิกกันก็พูดคุยกันด้วยดี มีน้ำตาทั้งคู่ ไม่ได้ทะเลาะกันขึ้นเสียงใส่กัน ตัวนิกกี้ก็เคารพการตัดสินใจของก้อย ให้เวลาเขาอยู่กับตัวเอง ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก้อย อรัชพร โพสต์ถึงนิกกี้ ณฉัตร อดีตแฟนครั้งแรกหลังเลิกกัน โดยได้โพสต์อวยพรวันเกิดนิกกี้ ณฉัตร พร้อมกับภาพของนิกกี้และข้อความอวยพรว่า Happy Birthday ขอให้มีความสุข มีสติทั้งกายและใจแข็งแรงค่ะ ด้านนิกกี้เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า ขอบคุณครับ ไม่มีรูปอื่นหรอ รักน้องเสมอนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ